สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ครับผมมื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับเป็นของเลขล็อกจากกทมครับบนอย่างเดียวครับงวดที่แล้วครับให้ 9 มาครับ งวดที่แล้วให้ 9 มาครับนี่ครับ ให้9มาครับผมเนาะ เลขออก097ครับ บนอย่างเดียวครับ เลขออก097ครับ นี่ครับผมเข้าที่9ครับผมเนาะ วันนี้มาแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้มาแล้ว อันนี้ ชุดล่างอย่างเดียวครับงวดนี้1กับ2ครับงวดนี้1กับ2ครับ ล่างอย่างเดียวครับ วันนี้ครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับ แจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมเนาะ คลิปต่อไปครับคลิปต่อไป เป็นของ เลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับ เพิ่นว่ามีหมู่เพิ่น อยากวางแนวทางครับผมเนาะผมว่าก็โอเคครับผมก็ วางแนวทางได้ครับผมเนาะว่าเป็นหยังครับผมเพราะว่า เพื่อนเพิ่นครับผม อยากมาวางแนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเพื่อนของผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดนครปฐมครับ นี่ครับ มันเลขเพิ่นเด้อ FC ทางช่องไม่ใช่เลขเพิ่นครับผมเนาะเป็นเลขเพื่อนเพิ่นครับผมเป็นเลขของเพื่อนครับ งวดที่แล้วให้มา17ครับงวดที่แล้วให้มา17ไม่เข้าครับผมเนาะเลขออก91แล้วก็97ครับ นี่ครับ คลิปต่อไปครับผมเนาะแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผม เลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจาก นครปฐม นี่ครับ โอเคครับผมเนาะแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผม แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะเลย เลขวิ่งนะอะไรนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เลขของ ไหนเอ่ยดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เลขไหนเอ่ย ผมดูก่อนแป๊บหนึ่ง เลขวิ่งเชียงรายน่ะ มีคนมาถามมาเยอะมากครับผม เลขวิ่งเชียงรายมีคนถามมาเยอะมาก อยู่ไหนเอ่ยเนาะ เลขวิ่งเชียงราย งวดนี้ได้ งวดนี้ได้ อยู่ไหนล่ะ หาไม่เจอ งวดนี้ได้7กับ4นะครับเลขวิ่งเชียงรายครับ ผมดูก่อนสิ นี่วิ่งสงขลา มันหลายเจ้าครับผมเนาะมันหลายเจ้าก็เลยไม่รู้จะ พอดี FC ทางช่องถามมาเยอะมากว่าเลขวิ่งเชียงรายตัวไหน เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงขอเวลาอีกนิดนึงครับผมนิดนึงตอนเช้าๆครับ เลขวิ่งเชียงราย ไปไหนล่ะ หาไม่เจอครับผมหาไม่เจอ เลขวิ่งเชียงรายงวดที่แล้ว7กับอะไรนะ7งวดที่แล้วเข้าที่7นะครับ7กับ8งวดนี้ อยู่ไหนเอ่ย ขอโทษ FC ทางช่องเด้อผมเนาะคลิปนี้อาจจะช้าหน่อยแป๊บนึงตอนเช้าๆครับมีคนถามมาเยอะมากเลยไลน์มาถามว่าไม่เห็น เอ้าทำไมไม่เห็นล่ะไปไหนแล้ว ทำไมไม่เจอ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับผมเห็นแล้วครับ เลขวิ่งเชียงรายครับ งวดนี้ให้มา4กับ7ครับ4กับ7ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่วิ่งสงขลา งวดที่แล้วครับ7กับ8เข้าที่7ครับงวดนี้4กับ7นะครับเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะ พอดีมี FC ขอมาเยอะมากครับผมไล่มาหาเยอะมากมาขึ้นครับผมว่าบ่เห็น ลงเลขวิ่งเชียงรายเลย เอานี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมเด้อ โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวมาลงเลขล็อกบนอย่างเดียวให้ FC ทางช่องดีกว่า เลขล็อกบนอย่างเดียวจากกทมครับ เดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้แล้วครับ เลขล็อกบนอย่างเดียวจากกทม มาแล้วครับ เลขวิ่ง หรือว่าเลขล็อกครับผมเนาะ จากกทมงวดนี้วิ่งบนหนึ่งขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทาง ด้วยความปลอดภัยทุกคนครับนี่ครับ มีพ้นให้ครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมครับ มาแล้วครับมาแล้ว ผมอยากถาม FC ทางช่องเนี่ยครับผม ที่ไหนหนาวบ้างครับผมบ้านผมเนี่ยร้อนมากครับผมเนาะ นึกว่าไม่ใช่หน้าหนาวครับบ้านผมร้อนมากเลย ถ้า FC ดูอยู่จังหวัดไหนครับผมเนาะก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าที่ไหนร้อนมากหรือว่าที่ไหนฝนตกหรือว่าที่ไหนหนาวครับส่วนบ้านผมนะ ร้อนมากครับผมช่วงนี้ สงสัยปีนี้ ไม่มีหน้าหนาวครับผมเนาะ สงสัยปีนี้ไม่มีหน้าหนาวแล้ว บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว ปีนี้สงสัยไม่มีหน้าหนาว ปกติก็ผมเนาะธันวานี้ก็ต้อง หนาวแล้วครับผมเนาะปกติทุกปีนะธันวาเริ่มหนาวแล้วนะ แต่ที่นี้ไม่หนาวเลย บนอย่างเดียวครับผมงวดนี้ให้มาครับ1เม็ดเดียวครับงวดนี้ให้มา1เม็ดเดียวครับ อันนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างครับผมบนอย่างเดียวครับลงวันที่ 16/12/66 ครับ นี่ครับ แคปหน้าจออเดอร์ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาเลยครับ เลขล็อกจากกทมครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ครับ1ครับงวดที่แล้ว9ครับนี่ครับเพิ่นเขามา 3-4 งวดแล้วครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้1ครับงวดนี้1ครับงวดที่แล้ว9ครับเอาออกครับผมเนาะใบนี้เอาออกครับ นี่ครับ คลิปต่อไปครับผมเนาะเป็นของ เลขวิ่ง นครปฐมจับคู่ให้ครับผมเนาะนี่ครับ จับคู่ให้ครับผม โอเคครับ กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อคลิปนี้กาสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม นี่ครับผม เลขวิ่งเชียงรายอ๋อให้ดูย้ำเลยเพราะว่า มี FC ทางช่องทักไลน์มาเยอะมากไม่เห็นคลิปเลขวิ่งเชียงรายเลย นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์ครับ